โอเคนะผมอยู่ผมช่องยมทูตทีวีแอนด์อนิเมะนะครับ วันนี้ผมจะมาเรื่องอัครสาวกและสาว12สงครามในตอนที่15นะครับผม เพิ่งทำพันธสัญญาไปนะก็เอาไปโชว์ที่โรงอาหารไม่พอยังไง จะไม่พอไปประลองกับใครอีกเหรอ นายกำลังจะสร้างปัญหาให้ฉันใช่ไหม อาจารย์ใจเย็นนะครับ ยังไงคนอื่นก็ต้องรู้ เรื่องผมเป็นสิทธิ์ส่วนตัวอยู่แล้วเพราะงั้น งั้นเรื่องดาบวิเศษนายจะทำยังไงล่ะ เรื่องนั้นมันก็ เขาเป็นคนขอผมท้าประลองเอง อาจารย์ไม่รู้ อาจารย์ก็ไม่รู้ อาจารย์ก็รู้ว่าเขาไม่ชอบขี้หน้าของผม อีกอย่างใครค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเกินไป แค่ใช้เทคนิคในการต่อสู้นิดหน่อยก็ชนะได้แล้วล่ะครับ ฉันว่าตอนนี้นายมั่นใจในตัวเองมากกว่าใครอีกนะ ว่าแต่ตอนทำสัญญา ฉันไม่รู้สึกถึงพลังเวทของนายเลย ทำไมถึงใช้เทมอนเตอร์ได้ละกัน พรสวรรค์น่ะ ยังมีคนแบบนี้อีกเหรอ <laughs> ยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอ เนี่ย หลังจากนี้นายเลิกสร้างปัญหาแล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นนักเวทให้ได้ก็แล้วกัน อีกอย่าง อย่าเรียกว่าฉันว่าอาจารย์มันดูแก่ ได้งั้นผมเปลี่ยนเป็นเรียกที่รักแล้วกัน โอ๊ย <laughs> เมื่อกี้ว่ายังไงนะ ลมมันแรงเลยไม่ค่อยได้ยิน ไม่มีอะไรครับ เรียกอาจารย์แหละดีแล้วครับ เรื่องของดาบเวทต้องขอขอบคุณอาจารย์อาร์ตมันนะคะ ตระกูลโบเลสถึงไม่เอาเรื่อง ใครอ่อนแอ ดาบวิเศษก็เป็นคนเลือกเจ้านายด้วยตัวเอง ตระกูลโบเลสนั้นถึงจะยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้หรอก แต่ว่าเรื่องที่หลุยเป็นศิษย์ส่วนตัว พวกมันก็รับรู้แล้ว การประชุมนักเวทในอาทิตย์หน้าคงจะพาเขาไป คงจะพาเขา คงจะต้องพาเขาไปแล้วล่ะ รับทราบค่ะ ฉันว่าฉันจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นก่อนการประชุมค่ะ ชาลอตเจ้าโตขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนั้นเจ้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยแท้ๆ ตอนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อาจารย์ ไม่ต้องห่วง ข้าแก่แล้วก็ต้องมี อาการป่วยบ้าง การประชุม ใหญ่ครั้งนี้เจ้าต้องไป เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ไม่แน่ว่าอาจจะมี เรื่องทำให้ เวทเฉพาะของเจ้าตื่นขึ้นมาก็เป็นได้ ถ้ามันตื่นขึ้น ถ้ามันตื่นขึ้น ถ้ามันตื่นขึ้นมาจริงๆ หนูคงช่วยอาจารย์ได้เยอะ อาจารย์จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้ ข้าอดใจรอวันนั้นไม่ไหวแล้วสิ ที่แท้มนุษย์นี่ก็ใช้เวทไร้ธาตุในการ รวมเวทเข้ากับธรรมชาติเพื่อ ให้ได้พลังเวท นายท่าน ที่นี่ไม่มีกาแฟรับชาแทนได้ไหมคะ ชาก็ได้ อะไรเหรอ ข้าไม่เข้าใจ ทำไมนายท่านไม่พูดความจริงล่ะ ทั้งๆที่นายท่านแข็งแกร่งกว่าตั้งเยอะ เมื่อพลังเธอสูงเกินกว่าคนทั่วไป มันจะอืมถึงนั้น คนอื่นจะ ผูกติดกับเธอแล้วก็จะกลัวเธอเช่นกัน และจะออกห่างจากเธอด้วย เคารพศิษย์อันดับหนึ่ง แห่งวิหารอัครสาวก ลอร์ดหลุยส์อุดมัน อายุยืนยาวนับพันปี เธอ สวยมาก คืนนี้จะยอมมาดูดาวกับผมไหม อ่ะ ขอโทษ ขอบพระคุณ ลอร์ดอุดมัน ลอร์ด ลอร์ดหลุย ลอร์ดหลุยอุดมันที่ชวนค่ะแต่ นายท่านไม่มีพวกพ้องเหรอคะ พวกเขาออกเดินทาง มานานแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหมือนกัน แต่ว่าการเป็นคนทั่วไปเหมือนเป็นคนอื่น คนอื่นเขาบ้างก็ไม่เลวนะ เจ้านาย เจ้านายเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องคนทั่วไป ใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะเนี่ย ได้ข่าวเมื่อวานนักเวทอัคคีรับศิษย์ส่วนตัว อยู่คนนั้นเป็นศิษย์อาจารย์ กันที่ไหนอ่ะ ต้องมีเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวกันแน่ๆ ความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ก็เห็นเหมือนโรงหาแล้ว นี่ที่มันโชว์ตาที่หัวน่ะ ก็มีแต่คนบ้านั่นแหละที่จะใช้ตาอยู่ที่หัวแบบนั้น เห็นว่าช่วงนี้มันออกเดทกันบ่อยไม่เข้าเรียนเลยละ โอเคนะผมจบตอนที่ 15นะครับผม แต่ผมทำตอนที่16เลยก็แล้วกันนะครับผม ตอนที่16ลืมปลดผนึกประตูเลยแฮะ อยู่จะเป็นไงบ้างนะ อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้ว ฉันเอาของว่างมา ให้ นาย อะไรกันเนี่ย ขออภัยครับอาจารย์ <laughs> ฉันน่าจะไม่ทำอีกแล้วครับ เธอคือวิญญาณแห่งดาบสินะ ที่ฉันฮิวยินดีที่ได้รู้จัก อาจารย์ของเจ้านายค่ะ เธอ น่ารักจัง อาจารย์ <coughs> ที่ฉันมาวันนี้เพื่อจะมาบอกว่าให้นายไปเข้าร่วมประชุมนักเวทในสัปดาห์หน้าด้วยกัน การประชุมนี้ฟังดูเหมือน ได้กลิ่นตุตุเฮะ เชิญพูดต่อเลยครับอาจารย์ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดพานายไปด้วยหรอก แต่ว่า นายได้กลับเอาดาบพิเศษของตระกูลโบเรนมาแถมยังกลายเป็นวิญญาณแห่งดาบอีก การประชุมครั้งนี้ ประเด็นหลักคือจะเชิญนายนั่นแหละ ถ้าปฏิเสธคนรอบข้างนายอาจจะโดนพวกเขาทำร้ายได้นะ <laughs> การประชุมครั้งนี้พวกมันจะเล่นงานพวกเราแน่ อาจารย์ไว้ใจผม ได้เลยถึงตอนนั้นไม่รู้ใครจะเล่นงานใครกันแน่ พอได้แล้ว การต่อสู้ของทั้งสอง หยุดลงเพียงเท่านี้ที่เหลือไปพักผ่อนได้ <sighs> ช่วงนี้ไม่เห็น คุณชายใครเลยนะ คงเป็นเพราะว่าไปหาเรื่องหลุยหมอนั่นเป็นศิษย์ส่วนตัวนักเวทอัคคีเลยนะ ไม่คิดเลยว่าหลุยมันจะเส้นใหญ่ขนาดนี้ ฉันไม่มาสนามประลองนานขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้มีแต่พวกแมลงสกปรกส่งเสียงน่ารำคาญอยู่ได้ เออเมื่อ เออเหมือนได้ยินรองผู้อำนวยการเรียกเลยแฮะ ใช่ใช่ใช่เรารีบไปหาอาจารย์ดีกว่า พวกนายมาหาฉันทำไมเนี่ย หลุยนายมาทำอะไรล่ะ อาจารย์ชาลอตบอกว่าให้นายไม่ต้องเข้าเรียนคลาสต่อสู้ไม่ใช่เหรอ เพื่อมาดูผู้หญิงที่มีเสน่ห์แถมน่ารักยังไงล่ะไอช่า ฮิวกับอาจารย์ฉลัด แตกต่างล่ะ ที่น่ารักและมีเสน่ห์ อะดิ ฉันได้ยินมาว่านายจะ ไปเข้าร่วม การประชุมนักเวทใช่ไหม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม ใช่ไหม อืม กุหลาบดอกนี้ผมขอมอบให้ไอชาอย่าง อย่าเอาแต่คิดถึงผมล่ะ ไม่ <laughs> ไม่เจอนาน ไม่เจอนานเลย ไม่เจอนานโรคจิตยังไงก็ยังโรคจิต ฮะ ยายบ้ากามวันนี้ต่อสู้คงไม่แพ้นะ ฮะ เอาล่ะรีบขึ้นรถมาได้แล้ว อย่าเสียเวลา อยากจะทักทายไอชาก่อนไปจัง แต่ว่าไอชาไม่อยู่ที่ห้องนะคะ อาจารย์ผมอยาก ไม่ได้ ฉันให้เวลานาย3 วิรีบขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้ หยุย คือ มาแล้วเหรอ คุณหญิงไอชา วันนี้ มีคนที่ใช้ได้ คอยเฝ้าดูอยู่ แล้วคืนนี้คงจะเริ่มแผนการที่ นายท่านมอบให้ได้แล้วครับ คืนนี้เริ่มคืนนี้เลย คือ ดูเหมือนว่า ไอคนที่ชื่อหยุยจะชอบคุณผู้หญิงมากเลยนะครับ ถ้าให้ท่านผู้นำรู้เข้าคงจะโกรธน่าดู เรื่องของหยุยอย่าแจ้งให้ท่านผู้นำกับแม่รู้เด็ดขาดเลยนะ ขอร้องละ งั้นคงต้องรอดูผลงานครั้งนี้ของเธอแล้ว คือโอเคนะผม จบแล้วนะครับผมตอนที่ 15 นะครับ 15-16 นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม